สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานธงทีมสวยๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาจากไทยบริดจสโตนหนองแคนั่นเองค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ มาจากทีมเดียวกันนะคะ แต่ว่าลูกค้าสั่งแบบละ2สีนั่นเองอ๋อไม่ใช่แบบละ2สี1แบบ1สีสั่ง2แบบค่ะ สั่งทั้งหมด2แบบนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ กับงานแบบแรกนะคะ จะเป็นธงที่โดดเด่นด้วยสีดำแล้วก็แดงนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะเรียกว่าธงแลกเปลี่ยนนั่นเองนะคะ ใครอยากได้ธงแลกเปลี่ยนธงทีมธงฟุตบอลของตัวเองนะคะ เหมือนกับทีมงานหนองแคนะคะ ก็ติดต่อได้เลยค่ะสำหรับทีมแรกค่ะ โทนสีดำแดงนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ โลโก้จะเป็นรูปเหมือนเป็นปลาฉลามอยู่บนฟุตบอลนะคะ แล้วก็มีโลโก้แบบนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นทีมที่1ค่ะ จะมีใส่ข้อความนะคะ ใส่ข้อความด้วย แต่วิงวิงนิดนึงนะคะ เพราะว่าใน1ชิ้นงานนะคะ เราจะมีการแพ็คใส่ถุงให้ค่ะ แล้วก็จะมีพู่สวยๆแบบนี้นะคะ อย่างลูกค้าเลือกโทนสีดำแดงนะคะ พู่ก็ยังสามารถออกแบบได้เช่นกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นพู่สีดำแล้วก็จะมีเก็บชิ้นงานนะคะ เก็บชิ้นงานด้วยการเก็บขอบสีแดงแบบนี้เลยค่ะ งานจริงสวยคมแล้วก็ชัดมากๆ ที่สำคัญคือสามารถใช้งานได้2ด้านนะคะนี่ค่ะ ด้านที่1เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ด้านที่2ก็พอพลิกมาก็จะเหมือนกับด้านที่1เลย อันนี้คือสามารถใช้งานได้จริงทั้ง2ด้านเลยค่ะ ส่วนธงชิ้นงานที่2นะคะ ที่ลูกค้าสั่งงานมานะคะ จะเป็นธงโทนสีเหลืองนะคะ เหลืองทองเหลืองทองเล่นกับสีน้ำเงินนั่นเองค่ะนี่ธงจริงเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ งานจริงสวยคมแล้วก็ชัดมากนะคะ เพราะว่าเราได้ไฟล์จากลูกค้าที่เป็นไฟล์งานจริง งานจริงก็คือไฟล์ AI ไฟล์กราฟิกที่มีความละเอียดคมชัดนะคะ งานพิมพ์ที่จะพิมพ์ให้ลูกค้าก็จะสวยคมชัดแบบนี้เลยค่ะ เป็นธงแลกเปลี่ยนของฟุตบอลเช่นกันนะคะ นี่ สำหรับความแตกต่างนะคะสำหรับทีมนี้นะคะ จะเล่นขอบค่ะ เป็นโทนสีเหลืองทองค่ะ แล้วก็เก็บขอบเป็นโทนสีเหลืองทองเช่นกันนะคะ ใครชอบสไตล์งานสวยๆแบบนี้นะคะ ความพิเศษเพิ่มเติมเหมือนกันเลย ก็คือว่าสามารถใช้งานได้2ฝั่งนะคะ อันนี้ฝั่งที่1นะคะ พอพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมค่ะทั้ง2ชิ้นงานนะคะ จะมีการเก็บงานนะคะ ให้ทั้งชุดแบบนี้เลย1ชิ้นงานนะคะ จะมีเสาตรงด้ามจับให้นะคะ แล้วก็มีหัวเสาสวยๆแบบนี้ให้นะคะ หัวเสานี่เลยอ่ะ หัวเสาค่ะ แล้วก็เชือกที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ จะใช้งานไปติดที่ห้องเป็นธงแลกเปลี่ยนนะคะ ได้ทั้งหมดเลย อันนี้เอา2ชิ้นงานมาวางด้วยกันนะคะ จะเห็นแบบนี้เลยค่ะ งานจริงนะคะ สวยคมชัดมากๆเลย ใครที่กำลังมองหาธงแลกเปลี่ยนธงทีมนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ หรือทักมาได้นะคะที่ 634499282 นะคะ หรือแอดไลน์มาคุยกันที่แอดพูสปอร์ตก็ได้นะคะ ใส่ตัวแอดก่อนค่ะ POOL Pool ค่ะ SPORT Sport นะคะแอดพูสปอร์ตค่ะ ทักมาได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบคอยให้รายละเอียดนะคะ แล้วก็สำหรับชิ้นงานที่มีจำนวนเยอะหน่อยนะคะ ก็ทักมาคุยรายละเอียดแล้วก็ราคากันได้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปจัดส่งก่อนนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ